กล้องหลักนะครับ
ค่ะพี่
โอเคครับ
บ้างคะพรชีวัน
พรชีวันนะครับ เป็นเรื่องที่ ห้า ของชุดดวงใจเทวพรหมครับ แล้วก็เป็น romantic comedy ครับ แล้วก็มี แอบมีดราม่าเข้มข้นอยู่ในเรื่องด้วยครับ
บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าจะโรแมนติกที่สุด
เอ่อต้องถามเด็กๆเนาะว่าโรแมนติกไหม
โรแมนติกครับโรแมนติกมาก
ติกครับ
เออเป็นอย่างอย่างเรื่องนี้จะเล่าในแง่ของพรชีวันยังไงคะ
เออในเรื่องเนี่ยครับเป็นเอ่อเป็นคุณสรุต ลูกชายของคุณชายประวรรุตคือพี่โป๊ปนะครับ แล้วก็พรชีวันเนี่ยเขาเป็นลูกของเออชีวันเป็นลูกของกฐิน นะครับ ส่วนพรชีวา ชื่อมันจะคล้ายๆกันพรชีวาเนี่ยเป็นลูกของเกษรานะครับ กับพี่เดี่ยวในเรื่องที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเออสองชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องมาพัวพันกัน อันนี้เขาก็จะเป็นคนที่ ช่วยแก้ปัญหากับทุกเรื่อง รวมทั้งมาแก้ปัญหาให้ ชีวาด้วยครับ
ค่ะพี่เก้าเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ เรื่องแรกกับช่องสามด้วย
เรื่องแรกกับช่องสามด้วยก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าแฟนๆละครของดวงใจเทวพรหมเนี่ยมีเยอะมากๆแต่ภาคแรกอยู่แล้ว ในส่วนของตัวเองเนี่ยก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลย ตอนนี้ ครับ
อืมค่ะ เรื่องนี้เราจะต้องแบบบุคลิก character ยังไง ต้องเป็นเหมือนคุณพ่อเราไหม
จริงๆก็ แอบแอบไม่ต้องปรับเยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆอยู่แล้วแต่ด้วยความที่สรุตเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนฉลาดมากขึ้น แก้ปัญหาเก่ง มีความรู้แบบรอบตัวมากขึ้น เราก็ต้องพยายามปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เข้ากับบทบาทสรุตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความเป็นนักการทูตของเขาด้วย
ใช่ครับ
ทำให้เขาฉลาดเขามอง แบบมองการไกล แล้วก็แก้ปัญหาเก่ง
ค่ะพีพีค่ะ กับบทชีวันเป็นไงจ๊ะ
ชีวา
ค่ะบทชีวันก็สนุกดีค่ะ character ของชีวันก็จะมีความขี้เล่นทะเล้นความแสบ ความซนมีความคล่องตัว แล้วก็ในทางเดียวกันก็ได้รับ เรียกว่าเหมือนถูกมอบหมายงานให้เป็น Cupid love ระหว่างคุณสรุตกับพรชีวาค่ะ ระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคต่างๆ เราสร้างสถานการณ์ให้เขาอยู่ด้วยกันสร้างกันไปสร้างกันมาสุดท้าย
รักกันเอง
รักกันเอง
อย่าไปบอกเขาดิอย่าไปบอกเขา
ค่ะ
อ่ะครีมมี่ค่ะ
ค่ะสำหรับบทพรชีวาถือว่าเป็นครั้งครั้งแรกเลยที่ได้รับโอกาสจากพี่คิงด้วย แล้วก็จากทางช่องสามที่รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ challenging ในเรื่องของ character มาก ๆ ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นบทที่ยากแต่สนุก แล้วก็ถ้าสำหรับตัวเส้นเรื่องของละครก็อาจจะพูดมากไม่ได้ค่ะพี่คิงแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้มีความลับอยู่มีความลับอยู่
ถือว่า เขาเรียกว่าถ้าหากว่าตัวชีวันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นชีวาคือพระอาทิตย์ตก อ่าเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าค่ะเซน
เซนครับ
ครับผมผมก็รับบทเอ่อกรภูมิจุฑาเทพครับผมก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณสรุตเอง
ครับ
นะครับผมก็อย่างที่ที่เคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งครับรู้กันว่าคือเป็นตัวละครที่มีพลังวิเศษครับก็เลยได้ได้แจมกับทุกคนมาช่วยแก้ไขปัญหาครับผมแต่ก็ยังมีความพอความเป็น เรียกว่าน้องคนสุดท้องในบ้านจุฑาเทพเนาะก็จะมีความขี้เล่นครับมีความขี้เล่นสนุกสนานแต่ในมุมที่เวลาเป็นทหารอากาศเองหรือว่าแก้ไขปัญหาเองก็จะมีความเออนิ่งๆพยายามแบบคิดตัดสินใจหรือแก้ไข ประมาณนั้นครับ
อย่างว่าเรื่องนี้แบบบินไปถ่ายต่างประเทศด้วยจะได้เห็นภาพสวยๆยังไงบ้างคะพี่คิง
ครับ ครับก็เราก็ ช่องสามก็ทุ่มเทนะครับ <laughs> ให้อนุญาตที่พวกเราได้ไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คิดว่าเราคงได้เห็นภาพสวิตเซอร์แลนด์ในมุมใหม่ๆที่แบบว่าทางทาง ทุกคนพยายามจะแบบว่าผู้จัดหรือ art direction อะไรเงี้ยครับพยายามที่จะทำให้แบบว่าเออมันเป็นมุมมองที่เราไม่ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนแล้วก็ออกมาแล้วก็จะสวยแปลกตานะครับแล้วก็เออพอดูไปเหมือนเราได้อากาศบริสุทธิ์ของสวิตมาออกมาเลยจากจอทีวี
อืมใช่
การ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ทำงานเรื่องนี้ยากกว่าตอนเป็นปวรรุจยังไงบ้าง
จริงๆยากพอกันครับยากพอกันเพราะว่าเออ
มันจะยากพอ
ถามว่ายากไหมพี่ว่ายากพอกันแหละครับเพราะหนึ่งการไปถ่ายทำต่างประเทศด้วยเนาะมันทำให้เราต้องแบบว่าแบบว่าทำงานให้รอบคอบมากๆอะครับจะถามเด็กๆดูได้เลยว่าเราจะถ่ายกันทุกวันทำงานกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
ตื่นกันมีวันหนึ่งเราตื่นกันตีสามเนาะคู่เนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเขาต้องไปถ่ายเจ็ดโมงเช้าเราอยากได้เราอยากได้มุมที่เป็นเจ็ดโมงเช้าอะครับ
แสงเช้า โหดไหมคะหรือโหดยังไงบ้างตอนนั้น
โหดยังไงบ้างเหรอฮะ ไม่โหดนะฮะสนุกมาก
อืม
ทำงานกันจนลืมเหนื่อยไปเลยเอาจริงๆ
ใช่ใช่
ทำงานไปด้วยมองวิวไปด้วยอะไร
เรียกว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเนาะเราเองก็ไม่เคย
ใช่ฮะ
ใช่
ไปถ่ายละครต่างประเทศกัน
มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับเพราะว่าเราไปทำงานด้วยแล้วเราก็ช่วยเหลือกันและกัน
ครับ
เป็นแรงงานด้วยพวกนี้
ด้วยทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ช่วยกันยกของรีดผ้าตัว
ใช่
เป็นทุกตำแหน่ง
เอง
ทุกอย่าง
จริงๆนี่ผมบอกพี่คิงว่าเราเดบิวต์เหมือนทำละครเหมือนกันนะครับได้เรียน่รู้ตั้งแต่ทีมเสื้อผ้าทีม
ใช
เออ
เสียงทีมกล้องทำอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
เออได้ทำงานเบื้องหลังไปด้วย
ใช่
ใช่
ตกเย็นตกเย็นเขาไปช่วยกันรีดผ้านะ
ซีน ใช่ฮะใช่
ของตัวเองวันพรุ่งนี้
แปลว่าที่เล่นมาทั้งหมดคือไม่เหนื่อยนะคะ energy ยังเต็มทั้งวัน
อืม
แล้วจริงๆ อย่างที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนที่ไปถ่ายอะค่ะตอนนั้นคือช่วงเวลายาวยาวมากวันหนึ่งคือ
อากาศดีเนาะ
อืม
ยาวจนถึงสามทุ่มเลย
ใช่
แต่ว่าเรายังถามกันว่าพี่ทำไมเวลามันผ่านไปไวจังเลยเรายังไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเหมือน
มีวันหนึ่งรอถ่ายพี่ก้าวฉากกลางคืน
ครับ
เรารอกันถึงสี่ทุ่มอ่ะอยากกลับไปนอนแล้วอ่ะสี่ทุ่มไม่เบื่อสักที
ใช่ฮะ ทุกคนทุกคนคือไม่มีใครรอผมเลยกลับกันไปหมดฮะสปิริตสูงมาก
ให้พระนางแบบ บอกผู้ชมหน่อยว่าเรื่องเรามันจะน่าสนใจยังไงอ่ะ spoil สั้นๆน่าสนใจ
อืม ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องพรชีวันด้วยนะคะเพราะว่าละครของเราเนี่ยมีไปถ่ายที่ต่างประเทศรับรองว่าภาพสวยงามแน่นอนจะสร้างความโรแมนติกให้กับทุกๆคู่ทุกตัวละครขึ้นไปอีกแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมบรรยากาศต่างๆพอกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็จะได้ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยไปด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายมีรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเข้ามาแจมด้วยเรื่องราวต่างๆมันก็จะทำให้ละครสนุกแล้วก็น่ารักมากขึ้นค่ะ
ครับ
อ่ะพระเอกมีอะไรอยากบอกอยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
ก็ทุกคนอ๋อ spoil เหรอฮะ ก็จะบอกว่าเรื่องนี้ทั้ง เขินทั้งน่ารักทั้งดราม่าอะไรก็อยากให้ทุกคน
เราเขินหรือแฟนคลับเขินหรือคนดูจะเขิน
เราเองเขินฮะเพราะว่าหวังว่าคนดูก็น่าจะเขินตามพวกเราด้วยเพราะว่า ขนาดเล่นเองอะยังรู้สึกเขินเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ ครับผมก็อยากจะฝากฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยฮะ
พี่คิงอยากฝากทิ้งท้ายหน่อยไหม
ฝากทิ้งท้ายนะครับ ก็ฝากดูชุดดวงใจเทวพรหมทั้งห้าเรื่องเลยนะครับ ดูรวด
ครับ
เลยทุกเรื่องแล้วก็จะได้เห็นเอ่อบรรดาห้าเนี่ยห้าลิงทั้งหลายหกลิง หกลิงนะครับจะฝากหกลิงนี้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แต่
ครับ
ครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะทาง เหลืออีกเรื่องนึง เหลือละออจันทร์